สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับ Soul Knight Prequel นะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตบิวต่อจากบิวเดิมนะ ในช่วงท้ายเกมนี้จะมีตัวของลด cooldown ที่มากพอ ผมเลยทำการถอดตัวของเซตลด cooldown ออกนะครับ ก็คือเอาออกหมดเลย และใส่เป็นเซตทวิตัวนี้มาและแผ่ขยายนะ ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลยตัวของเซตเสื้อคลุมนักเวทจะได้จากการใส่อุปกรณ์นักเวทนะ 3 ชิ้นนี้ หมวกเสื้อและรองเท้า และจะมีโล่พลังงาน อันนี้เอาไว้ยืนชน damage กับบอสนะ และมีขโมยชีวิต 2 อันเพื่อดูดเลือดกันตายนะ จะทำให้เรามีความอึดมากในระดับหนึ่งเลย ต่อมาก็จะมีทวิโนวาและก็แผ่ไพศาลนะ ทวิโนวาจะทำให้ skill โจมตี 2 ครั้งนะ มันจะโจมตีเหมือนเป็นซ้อนกันเกิดเป็น damage double มาถ้าอยู่ที่ 3 ชิ้นนะ แต่ว่าผมมี 2 ชิ้น ความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ส่วนของแผ่ไพศาลก็จะทำให้ตัวของ skill มีความกว้างมากขึ้นนั่นเอง ยิงหลายนัดตัวมังกรจะออกมา 3 หัวนะ แล้วก็ตัวของภูเขาไฟก็จะออกมาเยอะมากขึ้นเหมือนเดิม และตัวของบอลไฟฟ้าก็จะออก 3 ลูกนะ ตัวนี้สามารถสลับได้นะ ใครอยากเล่นยิงหลายนัด 2 เอามาใส่ทวิโนวาก็จะแรงขึ้น หรือใส่แผ่ไพศาลตัวของ skill ก็จะกว้างใหญ่มากขึ้นนะ หรือถ้าใครคิดว่าเป็นคนที่พลิ้วๆหลบเก่งๆ เอาขโมยชีวิตออกมาใส่แผ่ไพศาลกับทวิโนวาก็ได้นะ ก็จะทั้งแรงและกว้างกันเลยทีเดียวตัวของแผ่ไพศาลเป็นอย่างไรมาดูกันนะ แผ่ไพศาลก็จะเป็นพวกทักษะวงกว้าง ทวิโนวาก็ทักษะวงกว้าง มันจะเล่นคู่กันได้นะ มาดูกัน ภูเขาไฟ เห็นว่าระเบิดมันจะลูกไม่ได้ใหญ่มากนะ แล้วก็ดาวหาง ก็ไม่ได้ใหญ่มากเช่นกัน เดี๋ยวผมวัดวงวงจะอยู่ วงอยู่ที่ฐานตัวนี้นะ แล้วทีนี้พอดูว่าผมใส่ตัวของ แผ่ไพศาลเข้าไป เนี่ยจะเห็นว่าวงตัวนี้จะกว้างขึ้น และตัวของอุกกาบาตที่หล่นลงมาก็จะกว้างขึ้นด้วยนะ ทีนี้ตัวของภูเขาไฟ จะเห็นว่าลูกระเบิดมันจะใหญ่ขึ้นนะ มันก็จะเล่นคู่กันนะ ทีนี้ ตัวของภูเขาไฟเมื่อภูเขาไฟระเบิดเป็น ember มา มังกรกินก็จะยาวขึ้น แต่ว่าตัวของดาวตกเนี่ย ถ้ามี ember อยู่ภายในวงมันเนี่ย มันก็จะหล่นดาวตกมากขึ้นจากปกติหล่นแค่ 3 ดวงนะ นี่ถ้ามีลูก ember อยู่ เดี๋ยวพอกดใช้ปุ๊บเนี่ยลูก ember จะหาย แล้วมันก็จะหล่นลงมาเยอะมาก ก็จะได้ damage ที่เพิ่มมากขึ้นนะ ทีนี้ในส่วนของ skill ที่ใส่ ก็จะมีตัวของน้ำแข็งตัวนี้ แล้วก็ตัวของปั่นตัวนี้ ก็จะเป็นกว้างเหมือนกัน ส่วนเซนทอร์นี้มันแรงนะ ผมก็เลยใส่เข้ามา ซึ่งเวลาปั่นก็จะออกมาเยอะขนาดนี้เลย ตามจำนวนมังกรนะ มังกรเยอะมันก็ออกลายออกเยอะ ส่วนน้ำแข็งเนี่ยก็จะเห็นว่ามันออกมาเป็นควันเยอะมากเลย เต็มไปหมด แล้วก็เวลาใช้บอลไฟฟ้าก็จะมีเซนทอร์ออกมา ไอตัวนี้ตีแรง ใช้เพราะมาใส่ damage กับบอสนะ ไม่ได้มีประโยชน์มากในตอนเคลียร์ map เท่าไหร่ โอเค มาดูในส่วนของ skill กัน อันนี้คืออัพเต็ม 25 นะ จะได้ลด cooldown มาที่ 30 แล้วก็ได้ในส่วนของตัวเซตตัวนี้ เซตเสื้อคลุมนักเวทอีก 40 เป็น 70 ละ ในส่วนของอาวุธผมจะมีตรงนี้ 20 และตรงนี้อีก 20 ก็จะทำให้ผมมี cooldown ทั้งหมดอยู่ที่ 110 นะ ตรงนี้ 110 ซึ่งผมว่ามันเพียงพอที่จะถอดไอตัว buff ลด cooldown นั้นออกได้ละ มาดูในส่วนของ skill นะ skill จะอัพเป็นอันนี้ 4 4 แล้วก็อันนี้ 4 เป็น buff แล้วก็บอลไฟฟ้า ส่วนอันนี้อัพอันนี้เต็มนะ แล้วก็อัพดาวหางเต็ม ส่วนอันนี้ก็อันนี้เป็นเกราะช่วยให้อึดมังกร แล้วก็เป็น buff แล้วก็ตัวนี้เป็นภูเขาไฟ จะอัพตามนี้มาดูในส่วนของ gameplay นะ ผมจะลงที่ชั้นที่เลเวล 49 ตอนนี้ไต่หอไต่หอ เริ่มเกมมาเปิด buff ให้เรียบร้อย แล้วก็ไปลุยกันเลย เรียกได้ว่าเป็นภัยพิบัติระดับหนึ่งเลย แค่เดินไปมอนก็ตายละ ถ้าไม่ติดสตัน
A few moments later.
ตีบอสกัน จบแล้ว เกมบอกโกงวะเนี่ย ลองใหม่ไป จะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ